สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง DiY สไตล์บึก วันนี้จะพามาซ่อมพัดลมนะครับ พัดลมที่หมุนช้า หมุนไม่แรง หรือไม่มีแรงหมุน ออกตัวหนืด นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาชมวิธีการเปลี่ยนตัว Capacity นะครับ หรือที่ร้านเขาเรียกว่าแคป แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะไปไปเปลี่ยนนี่ต้อง ต้องแกะต้องแกะของเก่าไป ไปเทียบไปเทียบกับที่ร้านด้วยนะครับ ว่าสเปคสเปคมันตรงกันหรือเปล่า แต่ถ้าสเปคตัวนี้เกินกับตัวเก่า เกินจากตัวของเก่าไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าของเก่าไม่ได้ครับ ครับ มาดูกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง DiY สไตล์บึก ตรงนี้นะครับ นี่ จะมาสาธิตวิธีการถอดวิธีการเปลี่ยนนะครับ แกเดี๋ยวคลิปต่อไปว่าจะซ่อมเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับ นี่มาแล้วย้อนแสงจะเป็นมุมนะครับ อ้าว ตัวนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ นึกว่ามันอยู่ข้างล่าง มันมีรุ่นเก่า รุ่นเก่ามันจะมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัว capa เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ เดี๋ยวลอง เปิดตรงหัว มานะครับ เราจะมาถอดกันเลย ผมเองผมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกครับ ผมก็หาเปิดดูใน YouTube นี่แหละ แค่ไม่อยากจะเสียเงิน ไปจ้างเขา ทำเองได้ก็ดีครับ ประหยัด ประหยัดตังค์นี่ เก็บตังค์ไว้ให้ลูกกินนมได้ ไปจ้างเขานี่ หลายบาทด้วย เสียแต่เงินความรู้ก็ไม่ได้ ซ่อมเองทำเองได้นี่ยังมีความรู้ ซื้อมามันไม่ได้ เสียแค่ครั้งเดียวครับ เผื่อไปทำไป ทำตัวอื่นได้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาเปรียบเปรียบเทียบตัวใหม่กับตัวเก่าให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ที่ถอดจะเป็นสเปค สเปคมันจะเป็นตัว สี่ร้อย สี่ร้อย วี เอ ซี เนี่ย หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของที่ซื้อมานี่ ตัวตั้งเจ็ดสิบ แต่ซื้อใน Lazada นี่จะอยู่ เคยเปิดดูนะครับ มัน แพ็คหนึ่งสิบตัวมันอยู่ที่ สองร้อย สองร้อย ประมาณเกือบเกือบสองร้อยครับ ตัวที่ซื้อมาใหม่นี่ค่ามัน สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ วี เอ ซี หนึ่งจุดห้า ยู เอฟ เหมือนกัน นี่ นี่ครับ ถ้าแบบนี้ก็เปลี่ยนได้ สบาย มาครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกันเลย นะครับ จับ จับ เล่นนะครับ เราจะทำการปอกสายตัวนี้ก่อน พยายามหนีบเบาๆนะครับ หนีบแรงสายไฟมันจะขาด หนีบแค่พอพลาสติกออก หนีบแค่พอฉนวน ฉนวนขาด ต่อ ต่อสายตรงนี้เรา เราจะไม่ใช้ปัดกีนะครับ เราจะไม่ใช้หัวแหลง เราจะใช้นี่ ท่อหด สายหด แล้วตัดให้มันพอดีให้มันคุมไอ้นี่ คุมที่เราต่อไว้ ประมาณนี้นะครับ สองอัน นี่ต่อสีก็ สายเก่ากับสายใหม่ ถ้า มันมันน่าจะต่อตามสีนะครับ หรือไม่ต่อตามสีก็ได้ หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะต่อไปทางไหนก็ได้มั้งผมว่า แต่ลองต่อตามสีกันครับ เพื่อความมั่นใจ ใน ต่อให้มันตามเดิมของเขา นี่ พันๆอย่างเดียว ลืด นี่แล้วก็ลนไฟนะครับ ให้ให้ สายที่ต่อมันอยู่ประมาณตรงกลางเนี่ย แล้วก็ลนไฟ ลนไฟหัวท้าย แต่มันมีลมหน่อย นะครับ สายมันก็ค่อยๆหดแล้ว เนี่ย นี่ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สาย สายหดอยู่ประมาณนี้ แต่ <coughs> ตัวเก่าตัวเก่ามันวางแบบนี้ ขาตัวใหม่มันไม่เหมือนไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ขาตัวใหม่มันจะวางแบบนี้ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนการวางวางของมัน น่าจะไม่ติดกับฝาหรอกมั้งครับ เดี๋ยวลองใส่ฝาครอบดูก่อน มันจะมีปัญหาแล้ว อืม แต่มันก็ใส่ได้ ใส่ได้แหละครับ มาลองมาเสียบปลั๊กดูสิ มันจะเป็นยังไง